อร่อยจังเลยรสชาติเหมือนที่แม่ของข้าทำเลย พี่ใหญ่พี่รองเหลือไว้ให้ข้าด้วยสิหุบปากไปเลย เจ้าพวกสารเลวข้าเพิ่งกินซาลาเปาไปแค่คำเดียวเองนะ พวกคนโง่เขลาเหล่านี้ควรจะกินช้าๆกว่านี้เพื่อให้คุ้มค่ากับอาหารที่วิเศษขนาดนี้ เจ้ายังจะกล้าพูดแบบนี้กับคนอื่นอีกหรือตัวของเจ้าเองเป็นยิ่งกว่านี้อีกนะในตอนที่เจ้ามาที่นี่ครั้งแรกนะ เฮ้ยเจ้าอ้วนนี่เจ้ากล้าดียังไงมาทำให้ข้าขายนะ อะไรกันข้าก็แค่พูดความจริงเจ้ามีปัญหาหรือไงเจ้าแหง เข้ามาเลยว่าใครจะแน่กว่ากันมาออกกำลังกายก่อนอาหารหน่อยเป็นไง การต่อสู้ระหว่างปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้งั้นเหรอดีมาเลยเอานี่ไปกินซะ นี่ข้ากำลังทะลวงขั้นงั้นเหรอแค่กินบะหมี่ ข้ากำลังจะก้าวไปสู่ผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ระดับกลางงั้นเหรอ ผู้พิทักษ์ประตูภูเขาราชาจากผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ระดับต้นสู่ผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ระดับกลาง ข้าก็เหมือนกันนี่ข้าทะลวงขั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ระดับสูงสุดงั้นเหรอ ผู้พิทักษ์ประตูภูเขาราชาจากผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ระดับกลางสู่ผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ระดับสูงสุด เพียงแค่กินข้าวก็สามารถเลื่อนขั้นได้แล้วงั้นเหรอ ผู้พิทักษ์ประตูภูเขาราชาจากผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ระดับกลางสู่ผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ระดับสูงสุด ใช่ข้าก็รู้สึกถึงบางอย่างได้เช่นกันหมายความว่าข้าสามารถพัฒนาไปสู่ขั้นปรมาจารย์สูงสุดได้ตราบเท่าที่ข้ากินมากขึ้นใช่หรือไม่ อาหารเหล่านี้เต็มไปด้วยพลังฉีมากพอปริมาณพลังฉีของข้าว1 กิโลกรัมคือหินวิญญาณระดับกลาง1ก้อนแต่หินวิญญาณนั้นไม่บริสุทธิ์ข้าสามารถดูดซับพลังฉีในหินวิญญาณได้มากที่สุด 60% เท่านั้น อย่างไรก็ตามข้าสามารถดูดซับพลังฉีของข้าวนี้ได้ 100% ทันทีโดยที่ข้าไม่ต้องฝึกฝนเลยด้วยซ้ำ แถมเจ้าสามคนนี้ยังสามารถทะลวงขั้นไปได้โดยไม่มีอุปสรรคใดๆเลยงั้นเหรอ ดังนั้นราคาอาหารพวกนี้จึงไม่แพงเลยการกินอาหารเหล่านี้สามารถทดแทนการฝึกฝนได้ นี่พนักงานเอาเหมือนเดิมมาเพิ่มที่โต๊ะนี้ด้วย เมื่อกี้ข้ากินเร็วเกินไปข้าจำไม่ได้เลยว่ารสชาติมันเป็นยังไง ใช่ข้าก็ยังไม่อิ่มเลยจะมีโต๊ะไหนที่เชฟจะมาโชว์ฝีมืออีกไหม เอาอาหารกลางวันนี้ไปให้เสี่ยวเซียวทีหลังนางโตขึ้นมากแล้วดังนั้นให้นางกินนมและไข่มากขึ้นแล้วก็วางอาหาร5 ชุดไว้ที่ประตูบ้านให้ฝ่าบาทด้วยเขากำลังพักผ่อนส่วนคนอื่นๆก็เหมือนเดิม ได้เลย รอเดี๋ยวนะ ซาลาเปา10 ลูกข้าว4 ชามไข่ดาว4 ฟองบะหมี่ไก่ฉีก4 ชามรวมแล้ว50 เหรียญเงิน แม่นางกรุณาจ่ายค่าอาหารชุดแรกก่อนขอรับทั้งหมด50เหรียญเงินหรือ50หินวิญญาณระดับกลาง อะไรกันลูกค้ายังกินอาหารไม่เสร็จเลยแต่เจ้าก็เรียกเก็บเงินจากพวกเราแล้วเหรอนี่มันเป็นร้านอาหารแบบไหนกัน เฮ้ยมันเขียนไว้ในกฎและข้อบังคับของร้านอาหารของเราว่าเจ้าต้องจ่ายเงินก่อนแล้วถึงจะสามารถเสิร์ฟอาหารชุดต่อไปได้พี่สาวโปรดอย่าทำให้เรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องยากเลยนะข้าเองก็ลำบากใจ เฮ้ยวันก่อนราชาสูก็สามารถทำให้ข้าโกรธนี่เป็นเรื่องระหว่างข้ากับเขาแม้แต่เจ้าที่เป็นเพียงพนักงานเสิร์ฟขั้นนักรบยังกล้าทำให้ข้าผู้นี้ต้องอับอายเจ้าคิดว่าข้าคนนี้เป็นใครกัน เร็วเข้าข้าแค่ทำตามกฎที่ปรากฏมาพร้อมกับโรงแรมนี้เท่านั้นสิ่งนี้ได้รับการตัดสินใจโดยท่านปรมาจารย์ระดับเทพของเราในภูเขาราชาแล้วข้าจะกล้าฝ่าฝืนมันได้อย่างไรแต่ข้าไม่สามารถอธิบายให้เจ้าฟังได้ หินวิญญาณระดับกลาง50ก้อนใช่ไหมทีนี้ก็เอาอาหารมาเสิร์ฟให้พวกเราได้แล้ว เมื่อราชาของเจ้าออกมาข้าจะถามเขาว่าเขาต้องการอะไรกันแน่นี่คือวิธีที่เจ้าปฏิบัติต่อลูกค้าของเจ้างั้นเหรอ1 2 3 4แม่นางเจ้ามีหินวิญญาณระดับกลางเพียง32ก้อนและระดับต่ำ10ก้อนซึ่งมันยังไม่เพียงพอไม่ต้องพูดถึงการเรียกเก็บเงินในครั้งที่สองเลย ข้าลืมเรื่องนี้ไปเลยตอนที่ข้าออกจากนิกายข้าไม่ได้ใช้เงินมากนักและเงินเดือนของข้าก็แค่หินวิญญาณระดับกลาง20ก้อนต่อเดือนเท่านั้นข้าไม่สามารถจ่ายค่าอาหารบนภูเขาราชาแห่งนี้ได้เชอะ เจ้านับถูกหรือเปล่าลองนับดูอีกครั้งสิ แน่นอนว่าข้านับอย่างถี่ถ้วนแล้วข้าเกิดมาพร้อมกับช้อนเงินอยู่ในปากข้ามีความสามารถทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเงิน เอาละนำหินวิญญาณของพวกเจ้ามารวมกัน ท่านหญิงข้าต้องขออภัยด้วยแต่พวกเราสามพี่น้องล้วนยากจน เราใช้หินวิญญาณเกือบทั้งหมดไปกับอาวุธแล้วหินวิญญาณระดับต่ำเหล่านี้คือทั้งหมดที่เรามีตอนนี้เราไม่สามารถใช้หินวิญญาณในหุบเขาสายลมได้ ใช่แล้วและอาวุธของพวกเราก็ถูกฝ่าบาททำลายไปแล้วด้วย เอ้ยก็ยังไม่พออยู่ดีนี่พวกเจ้าไม่คิดจะตรวจสอบกระเป๋าเงินก่อนกินข้าวเลยเหรอ ให้พวกเราติดไว้ก่อนได้ไหมข้าจะอธิบายให้ราชูฟังเองเมื่อเขาออกมา ช่างน่าขายหน้าจริงๆแต่ก็อดไม่ได้เพราะอาหารมื้อนี้มันอร่อยจริงๆซูอยู่เจ้ามันสารเลวเจ้าคิดว่ามันตลกมากหรือยังไง ดูพวกเขาสองคนตอนนี้สินั่นคือตัวอย่างของคนที่ไม่มีเงินจ่ายค่าอาหาร เฮ้ยระวังไว้หน่อยนะเจ้าสารเลวเอ้ย ต้องขออภัยนี่เป็นเพียงธุรกิจเล็กๆและเราไม่สามารถมองข้ามได้ นี่เจ้าเรียกมันว่าธุรกิจขนาดเล็กงั้นเหรอด้วยราคาขนาดนี้เนี่ยนะ แต่ถ้าเจ้ามีของดีมาเป็นประกันก็ไม่เป็นอะไร ฮะ ดาบของเจ้าเป็นอาวุธวิญญาณระดับสูงใช่ไหม ดูมีค่านะ ฝันไปเถอะ นี่คือของขวัญจากท่านอาจารย์ของข้า ก็ได้ก็ได้ มันเป็นแค่อาวุธวิญญาณระดับสูง ไม่ได้มีค่าอะไรขนาดนั้น แล้วสร้อยคอของเจ้าล่ะ มันทำจากทองคำไหหลานระดับสูงใช่ไหม ข้าเกิดในตระกูลที่ร่ำรวย ข้ารู้จักสมบัตินี้ดี มันคุ้มค่ากับมื้ออาหารทุกเดือนของเจ้านะ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ เฮ้เฮ้พวกเราค่อยๆคุยกันก็ได้ เจ้าไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้ ตกลงไหม ผู้อาวุโสมาช่วยที เรามีปัญหาแล้ว <laughs> ข้ารอเวลานี้มานานแล้ว ใช่แล้ว วันนี้เราจะได้ทานอาหารเพิ่มใช่ไหม ในที่สุดข้าก็จะกินอิ่มได้สักที ซูอยู่ทำให้ข้าโกรธ แต่มันเป็นความเข้าใจผิด และที่เจ้าสามคนนี้ทำให้ข้าโกรธ เพราะพวกเขาไม่มีอะไรทำ ข้าจึงได้แต่ยอมอดทน แต่เจ้าซึ่งเป็นเพียงแค่นักรบตัวน้อย บังอาจมาหยาบคายต่อหน้าข้า และเจ้ายังต้องการสร้อยคอทองคำไหหลานของข้าอีก กล้าดียังไง เจ้าบอกว่าโรงแรมนี้ไม่มีวันถูกทำลายได้ใช่ไหม แต่ข้านี่แหละที่จะเผามันให้เป็นชิ้นๆเอง เดี๋ยวนะสร้อยคอทองคำไหหลานงั้นเหรอ นั่นคือเปลวไฟดอกบัวน้ำแข็งใช่ไหม โอ้พระเจ้า นางคือเหลงฉีซือจากวังดอกบัวน้ำแข็ง เฮ้เฮ้ข้าแค่ถามเท่านั้นเอง ถ้ามันมีค่าก็ไม่ต้องก็ได้ แย่แล้ว ไอ้เจ้าเด็กบ้านั้นอยากได้สร้อยคอทองคำของนางงั้นเหรอ เจ้าต้องมีขีดจำกัดในการหาเรื่องตายบ้างนะ สร้อยคอนั่นหมายถึงเงินสำหรับเจ้า เหลงฉีซือหยุดนะ ทักษะดอกบัวน้ำแข็ง เปลวเพลิงเผาไหม้ แต่สำหรับนาง นั่นคือชีวิต